มื้อนี้ตอนสวยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดแนวกินค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งค่ะว่าอิหยังได้เฮ็ดหยังกินค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวเติ้ลเข้าครัวค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิได้นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ มีบักเขือค่ะ วัตถุดิบค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นสาวเติ้ลก็สิต้มบักเขือเนาะค่ะพี่น้องจ้า ต้มบักเขือกับลวกผักกะเดาไว้ถ้ากินค่ะพี่น้อง ผักกะเดานี่กะแช่ฟรีซไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ยามนี้มันก็คือสิเบิดแล้วล่ะพี่น้องจ้า เบิ่งแน่ ฮ้อนๆ ลวกกินแซ่บๆ เลยค่ะ บ้านเฮาเพราะว่าหมดฤดูกาลแล้วเนาะค่ะ ผักกะเดามันก็สิเบิดไปนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นสาวเติ้ลก็สิเอาบักเขือมาต้มค่ะพี่น้องค่ะ ลืมบอกเมนูไปเนาะว่าต้นคลิปเฮ็ดอิหยังค่ะ กะตามหัวข้อคลิปเลยค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวเติ้ลเข้าครัวมาซุปบักเขือค่ะ ใส่ปลาทูค่ะพี่น้องค่ะ วัตถุดิบคือจั่งเห็นไปขั้นต้นเลยจ้ะพี่น้องค่ะ ต้มบักเขือลวกผักกะเดาเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วแม่นบ่จ้ะพี่น้อง สาวเติ้ลก็สิมาเข้าครัวเลยจ้ะพี่น้องค่ะ ทำการปิ้งย่างซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ หน้าสดๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ มีบักพริกค่ะ กับอิหยังก็เขาเอิ้นหัวหอมบ่ค่ะพี่น้อง จี่ จี่ค่ะ ให้มันหอมๆ แป๊บเดียวนะคะ ปึ๊บ นี่ก็คือสุกเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หอมหินหินขึ้น มันสิมีความหอมของบักพริกกับของหอมล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ตัดภาพมาอีกสาวเติ้ลก็คือเตรียมครกเตรียมสากเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ แซ่บบ่พี่น้องคะ หมู่เจ้าว่า สำหรับข่อยว่า ข่อยว่าแซ่บเด้ ซุปอันอิหยังก็เอิ้นซุปบักเขือบ่ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เฮ็ดไปก็เอิ้นถามแม่ไปพี่น้อง ข่อยว่ามันเฮ็ดจั่งใดแม่ ซุปบักเขือว่าซั่น ตำบักพริกลงก่อนบ่ หรือจั่งใด มึงบ่ตำบักพริกลงก่อน สิเอาอิหยังลงก่อนว่าซั่น ว่าแม่ข่อยก็บอกเนาะพี่น้อง ก็ตำบักพริกกับกระเทียมลงก่อนเนาะ แนวมันแบบว่าย้านมันฟุ้งเนาะพี่น้องเนาะ ตำให้มันแหลกๆ ก็สิคือจั่งเฮาตำบักหุ่งก่อนนี่ตั๊ว ตำบักพริกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่วัตถุดิบของเฮาก็สิเป็นเนื้อปลาทูที่สาวเติ้ลแกะไว้ให้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อบ่เป็นความล่าช้าเนาะ เอาก้างเอาหยังมาออกเรียบร้อยแล้วก็สิมาตำใส่นำกันเลย ผู้อื่นซุปจั่งใด สาวเติ้ลบ่รู้เด้อพี่น้อง ซุปบักเขือนี่เขาเอิ้น บ้านเฮาเอิ้นว่าซุปบักเขือหรือว่าเนียนบักเขือค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าสาวเติ้ลซุปตามวิธีของสาวเติ้ลนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ คิดว่ามันน่าจะเป็นเนาะ เทิงเอิ้นถามแม่พร้อมล่ะค่ะ ว่ามันเฮ็ดจั่งใดพร้อม แล้วก็บอกจั่งซี้พอคร่าวๆล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สาวเติ้ลก็ตำเองเลย ลงทุนตำเองเลยมื้อนี้ อยากกินแฮงค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบในตู้เย็นก็มีบักเขือเนาะพี่น้อง ก็เลยแบบว่า โอ้ คิดอยากกินเนียนบักเขือ ปลาทูนี่ ตัวนี้ตั้งแต่ 3 เดือนที่แล้วค่ะ อยู่ในอันตู้เย็นก็เลยบ่มีโอกาสได้เฮ็ดกินจักเทื่อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปงัดออกมาจากตู้เย็นค่ะ เลยว่า โอ้ย ข่อยสิเมนูล้างตู้เย็นก็คือนี่ล่ะพี่น้องค่ะ บักเขือนี่ล่ะพี่น้อง กับปลาทูเนี่ย ก็เลยมาซุกลิกซุกลิกซุกลิกค่ะพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นว่าเนียนบักเขือหาได้บุ แต่ข่อยเกิดได้ใหญ่มาแม่ข่อยเอิ้นเนียนบักเขือเด้อ แต่ว่าทางอื่นเอิ้นซุปอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เนียนบักเขือเขาเจ้าเอิ้นน่ะนะพี่น้อง ก็โซเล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 ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันตำไปบักเขือมันก็นั่นอันแหลกเนาะ เพราะข่อยมักแหลกๆค่ะพี่น้องค่ะ ซกเล็กซกเล็กไป สาวเติ้ลก็นี่แหละค่ะพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตามคลิปนั่นแหละพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ น้ำปลานี่ใส่หลายเค็มค่ะพี่น้อง นี่ผงนัวเลยแม่มึง ข่อยเลยส่องเบิ่งมันหลายไปโพดบ่ว่า ข่อยว่า โอ้ย ผงนัวกะกาบ่ถืกพี่น้อง แนวบ่เคยเฮ็ดแนวกินจักเทื่อเนาะพี่น้อง เนียนบักเขือคิดว่าอยาก ปลาแดกกันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง แม่งคือใส่หลายแต่มันสิบ่เค็มบ่ ก็คิดว่านะพี่น้อง แต่ว่าสาวเติ้ลมักปลาแดกพี่น้อง มักกินปลาแดกค่ะพี่น้องค่ะ แฮงนัวเท่าใดผู้ขาแฮงมักเด้พี่น้อง ซิมเบิ่งค่ะบัดที่นี่ ได้ที่เรียบร้อยแล้วก็ยกโป้ยพู้นแล้วพี่น้องค่ะ หน้าสดบักคักพี่น้องค่ะ แต่ว่าปากบ่สดเด้อ บ่ยอมซีดขนาดค่ะพี่น้องค่ะ ซิมสองรอบสามรอบก็แซ่บ ลวกกินกับลวกผักกะเดาค่ะพี่น้องค่ะ เช้านี้เนาะพี่น้อง มีคลิปยาวมาฝากพี่น้อง แจ้สิถ่ายได้ก็เหี่ยแตกเหี่ยแตนค่ะพี่น้อง ตั้งกล้องเองถ่ายเอง ผู้ใดว่ามันง่ายเด้อพี่น้องค่ะ ชีวิตวิถีครีเอเตอร์ของเฮาพี่น้องค่ะ เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เนาะพี่น้อง อิหยังก็บ่ได้ง่ายเสมอไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยแล้วก็มาดูเนียนบักเขือของเราเลยจ้า เป็นจั่งใดพี่น้อง หน้าตาน่ากินแน่บ่ ซุปออกมาก็สิคือกันแหล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กินกับผักกะเดาจ้าพี่น้องค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง เช้านี้มาเด้อจ้า มากินข้าวนำสาวเติ้ลค่ะพี่น้อง